พี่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 แมวยายครับ
ยายยาย
ครับแมวยายอันนี้ป้าดานะครับป้าใหญ่นะครับบ้านม่วงพี่น้องครับพอดีผมพามาหาหิน
จ้าสวัสดีจ้า
มาหากินก๋วยเตี๋ยวละมาท่านได้พอร้านก๋วยเตี๋ยวผมเลยสิมาหยอดอันนี้ ขายดีป่ะป้า
กะ ข้อได้ขายจ้า
ไม่ได้ขายครับอันนี้คือพี่สาวใหญ่ของป้าเพชรนะครับแต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านม่วงเปิดร้านค้าคือกันนะครับไปไปมามาพี่มาไปมาหยอดมาหยอดไปไปยายนั่นหยอดให้ไป
จ้า
หูบาดหมดพี่น้องครับสิพาไปหาหมออยู่
มามาอ่ะหยอดท่านหยอดหยอด
อ่า อ่าหยอดหยอดแล้วหยอดบอกบอกบอก
หาหยอดลูก
ให้ยายพาหยอดแล้วหยอดอะไรแล้ว
น้ำหมุนสองรอบจ้าเอาอันเดียวพอดเออหมุนสองรอบ
อ่า อ่า
จ้า
อืม
หมุนอีกรอบนึงจ้า
อืม
จ้าอ่าลงแล้วจ้า
เอา ลงลงแล้วลงแล้ว
เอามือล่องจ้า
เออ
อ่า
ได้ยังล่ะได้ยัง
ได้ไหนลูกเออสวยจังเลย
เออเออเอาหยอดเอาอีกหยอดเอาอีก
เดี๋ยวลูกอีกมายายซื้อให้
พุ่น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 ไปพุ่นแล้ว อ่าเดี๋ยวพุ่นพุ่นย้ายไปมาให้เรียนออกไปพุ่นนอกแล้วนะครับ อืม อ่าไปไปเอาน้ำยาดามาให้เนาะ
มายายถือไปให้อันยอดอีก
เออยายซื้อมาให้เออ
เอานี่มายายถือไปให้ไปยอดอีกไป
อืม อืม
เอายอดอีกนะยอดอีกนะเอายอดเอาหมุนหมุนสองรอบได้ลูกเด้อ
อืม เออ
จ้า หมุนอีกเออ
นุ่งผ้ากระเฮียครับ
เออหมุนอีกรอบนึงจ้า
<laughs> โอ้ยแต่งตัวโก้แต่ว่า
หมุนอีกรอบนึงหมุนอีกรอบนึงจ้าหมุนอีกรอบนึงยังมันออกหมุนอีกรอบนึงหมุนตัวนี้อีกรอบนึงจ้า
เสื้อผ้าตัวใหญ่บ่ใส่ตัวใหม่บ่ใส่
อ่ะ
เออเอา มาสิ
โอ้
เออมาพี่มามามาพี่พี่มาเตียงมามาเตียงมาให้ยายเปิดให้เบิ่งมันเปิดข้างในมันบ่
จ้า
มาละมา
เปิดแบบไรละยายเปิด
มามามาพี่มาพี่นั่งพี่มานั่งพี่มานั่งเล่นกับยายดามาเดี๋ยวนั่งเล่นมาพี่นั่งเล่นมาพี่เออ
แม่อีกตัวนึง
เออเออนั่งนั่งนั่ง
แม่อีกตัวนึง
เออเออแมวถามยายเบิ่งขายบ่
ขายบ่แมว
ขายยายดาขายบ่ครับบ่
ขายบ่มีเงินซื้อบ่
เออถามยายดาเบิ่งขายบ่
ขายบ่มีเงินซื้อบ่
ขายบ่
เออขายบ่ครับ
ขายบ่ครับ
ขายมีเงินซื้อบ่ลูก
อืม อืม
แม่ที่กับพ่อ
เออพ่อเอก
เออ พี่พี่มานั่งพี่ได้เห็นหงแล้วมานั่งพี่มามามานั่งนั่งถามยายเออนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายมานั่งพี่น้ำเออ
ฮะ
เออเออเอา
เอา
เอาเอาถามถามถามยายเบิ่งขายบ่แมว
ขายบ่แม่
ขายมีเงินซื้อบ่ล่ะลูกมีเงินซื้อบ่
ขายบ่ครับมันสิขายบ่ครับ
ฮะมีเงินซื้อบ่
ฮะ
ก็ขาย
ไหนเงินที่ใส่ให้ยายเบิ่งดูลูกมีบ่
เออ เออเบิ่งให้ยายมี
โอ้ยบ่มีเงิน
ฮะ
จ้ะ
มีจักบาท
มีจักบาทลูก
บอกเลขก็บ่ถือก
โอ้ยค่ะ
บอกเลขศูนย์แปดศูนย์แปดห่างกันคนละยวด
บอกเลขตัวใดลูก ว่า บอกยายดูลูกเลขสิออกตัวใดยายจะให้เงินลูก
เออ เออ เออเอาบอกยายมึง
บอกยายลูก
งวดสิ
ศูนย์
สามศูนย์อีหลีบ่
เออ
คันถือยายจะให้ตังค์อีหลีบ่ลูก
เออเอา
หืม
มาดีๆมาดีๆเดี๋ยวหาเข็มขัดไปใส่ผ้าไหม
มาดีๆเดี๋ยวยายมาให้เบิ่ง
เออมาดีๆ
ยายมาให้เบิ่ง
ลุกขึ้นให้ยายมาให้ไหมลูก อ่า
ฮะ
เออ บ้านนี้บ้านม่วงนี่บ้านม่วง ถามยายมึงบ้านหยัง
บ้านบ้าน
บ้านหนึ่ง
บ้านม่วงจ้า
อืม
บ้านยัง
บ้านแม่ยาย
อืมอืมบ้านยาย
บ้านแม่ยายดา
อืม เออบ้านยายดาขายของดีว่าถามยายมึง
ขายของรอ
ขายของขายขายขายดีอยู่หันบักลามาหาซื้อน้ำยาย
ขายตัว เออ เออเออ มันเปิดได้บ่อันป้า
เปิดได้อยู่แต่ว่าไม่เปิดบ่เป็น
แก บลายแกบังลูกแกบังแกบังให้ยายแกบังอหยังข้างในบนทองคำบ่ มันได้สอยเพชรบ่ เออมันต้องมีนะ
มันแจ๊ตั้งแจ๊ตั้งใดบุ
มาหาหินหน่อยแกเป็นบ่ลูก
แจ๊เป็นบ่ลูก
แต่ว่าให้ยายแจให้เบิ่งมันต้องมีข้างในมันดังบ่
แจ๊บ่ได้
นี่
มีบ่
โอ้นี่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 แจ๊ได้แล้วนี่
เออแจได้แล้วนั่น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 
แจ๊แล้วก็ประกอบ
เออ
บักลาประกอบเป็นบ่ลูก
ประกอบเป็นค่ะ
อ้าวประกอบลูก
อืมเออเอาเออเอาเอาลองให้ยายพาเห็ดไป
ฮะ เออยายก็เห็นบ่เป็น ไปจังไดล่ะ แต่เด็กหน่อยพวกเราเข้ามาเฮ็ดเก่งเก่ง
อืมเวลาประกอบเป็นบ่ลูก หาหินหน่อยประกอบเป็นบ่
เออนั่นเด้นั่นเด้นี่ประกอบเป็นบ่ลูก
เอาประกอบเบิ่งเอาประกอบเบิ่งเอา
เอาประกอบบ้างดูเอาประกอบไปลูกละ
เอาประกอบเอาประกอบเบิ่งเอา
เดี๋ยวยายหาถุงมาใส่ให้
อืม
นี่ประกอบตัวนี้ประกอบใส่กันนะสิลุง
อืม ลุงไปใส่ละ
อันเพิ่นไป กินข้าวบ้านพ่อลุงท่านจ้า
อืม
เพิ่นจะไปอัน เบิ้งอันผู้แทนเพิ่นประประ
อืม
ประสัยอยู่มัน
อืม ครับอันนี้ป่าใหญ่เลยนะครับเป็นป่าใหญ่เป็นป่าดานะครับพี่สาวของ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าพี่สาวของป้าเพชรนะครับอ่าป้าเพชรคนสวยนะครับ <laughs> จูคนละบ้านอันนี้บ้านม่วงครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องมานะครับ ก็คือเขาบ้านม่วงก่อนทางนี้นะครับแล้วก็จะสิเป็นบ้านยาง ถ้าไปฟังเขามาทางผมก็สิเป็นบ้านน้องอยู่น้องป่าเนาะเป็นบ้านอยู่บ้านยางสิอยู่กลางได้บ่ลูกได้บ่
จ้า
ให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยจังน้อยตายพาไปหากินก๋วยเตี๋ยวสิพาไปหาหมอหูบาดนะ อ่า
แล้ว
อ่า
จ้า
กลับไป
อ่าอ่าเอาเอาเดี๋ยวป้าให้ให้ให้ย้ายไปขายของกันลูกไหม
จ้าจ้า จ้าขายของกันเนาะ
ไปเฮากันเลยอ่า อ่า
ขายขายของกัน
อ่าอ่าเก็บเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ย้ายหาถุงให้แล้วลูก
เดี๋ยว
ย้ายหาถุงให้อ่าเอาถุงมาใส่ให้นะอืม ถ้าไปประกอบที่บ้านจับเอาขึ้นไปเอา อืม
เอาให้เยอะนะ
อืม
เอาให้
นางเอาไปตัว ให้เอาให้มาหาเห็นหน่อยอ่ะ
เอาให้
อืม เออ อืม เออเออ เอ๊ะหู ไงไปที่นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปหาหมอกัน
จ้า
หมออยู่บ้านม่วงบ่มีครับบ้านยางเอาใส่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 อ่าเอาอ่าขอบคุณคุณยายหลาย
อ่า
ขอบคุณสวัสดีครับวัน
สวัสดีครับ
สวัสดียายลูกสวัสดีคร
ขอบคุณครับเออเก่งจังเลย
ับอืมอืมอ่า อ่าเอาเดี๋ยวตายพาไปหากินก๋วยเตี๋ยวกัน
กินข้าวเตี๋ยวอยู่
ถามถามถามยายดามันก๋วยเตี๋ยวขายอยู่ไส
ข้าวเตี๋ยวขายใจ
ขายอยู่ในบ้านค่ะทั้งในบ้าน
เออ อยู่ไสครับ
ก็
อืม
ในบ้านตรงกันข้ามบ้านย่าสอน
อืม
เจ้าสอน
เออ
ค่ะ
บ้านยายสอนอืมบ้านม่วงเนาะอืมเอา ไปบอกยายสิกลับแล้วครับ
จับแล้วครับ
ครับ
อ่าอ่าอย่าลืมเด้อ
บ๊ายบาย
อย่าลืมเด้อ
บอกยายนะ อย่าลืมเบิ้งมหาหินหน่อยเด้อ
ครับ
มือนั่งต้องหาอยู่หน่อยเด้อ
ครับผม
ครับไปแล้วครับ
นี่มือครับ
ไปแล้วครับ
แล้วครับ